RichNail สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอีกเคสหนึ่งนะคะ เคสนี้
เจ็บฝั่งขวานิดนึง
เจ็บฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งใช่ใช่
ฝั่งนี้ อ๋อขวาลูกค้า <laughs> นึกว่าขวาฉัน
แต่ไม่ได้เจ็บมาก
โอเคเดี๋ยวขอตัดเล็บนะคะ เจ็บตึงๆ เจ็บไม่มากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ตัดเล็บนิดนึงนะ
เคสกรณีพิเศษ ผ่าตัดโดยอาจารย์ใหญ่
ของแวกก็ลุยเลยเจ็บไหมครับ ผมเจ็บ
เอ้ยยังแว็กไม่เสร็จเหรอ
ยัง
แว็กเต็มขาเหรอ หรือว่าขนเยอะ
คนเยอะอะครับเป็นผู้ชาย เสร็จแล้ว
มันเหมือนหนังแข็งไตๆเลยใช่ไหม
ใช่ เคสเนี้ย ไม่ค่อยมีหนังใต้เล็บหรอก ส่วนใหญ่จะเป็นเล็บ เพราะว่าทรงเล็บอะมุดลง พอถึงเวลาถ้าไม่ตัดมันก็จะเจ็บ
อันนี้ใช่ไหมคะที่เขาเรียกว่าเล็บขบ
ใช่
เดี๋ยวพี่นาก็คว่ำเดี๋ยวพี่นาคว่ำไฟฟ้าทับเอา
ยกวิดมาได้ด้วย
ยกไหวเหรอ่ะ
ยกไหว
ไปทำกันไปดัดหลังแบบนั้นนะไป อันเนี้ยดัดหลังได้แรงมือเวลาเราก้มเราอยู่นี่ใช่ไหมพอดัดแบบเนี้ยก็ได้แรง พี่เอาไหมพี่เอา
พอพี่นายกฟ้าทับร่วงทับ ไม่พี่นายกฟ้าทับ
โอ้ยเมื่อวานแกยกล้อหนูผ่านนะ
ต้องรอให้พี่อ้อยยกขึ้น มันเป็นเล็บแบบว่า
ใช่ เป็นเล็บ
มันขาดไหมวะ
หึ
มันขาดเหรอ
ไม่ เล็บมันทิ่มเฉยๆ แต่ถ้าเราตัดตรงเนี้ยออกอ่ะ มันก็จะโล่ง วันนี้จะคลิปสนุกสนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าถึงเวลาเลิกงานของสาวๆแล้ว
ปกติได้ยินแต่เสียงร้านตรงข้าม
อืม
วันนี้ได้ยินเสียงร้านเรา
แกไม่มีเรื่องอะไรแล้วจะเถียงวันนั้นเถียงกับเราก็อีสาน
อืม
บางทีก็เถียงถางอะไรไม่รู้ของเขา
บอกเขาเก็บแรงไว้ยกพี่บ้างนะพี่เริ่มปวดหลังแล้วเนี่ย
พี่นาบอสบอกว่าเก็บแรงเอาไว้ให้บอสด้วย บอสเจ็บ
ยกใครยกไอ้กิ่งเหรอ
บี
บียกด้วย เราจะยกวินอ่ะเอา
สรุปกิ่งหนักกว่าฟ้าเหรอ
ไม่รู้อ่ะไอ้ฟ้ามันบวมเฉย
อืม
ๆเจ็บไหมคะลูกค้า ตรงนี้นิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นเล็บ นิดนึงนะ
เสียงเหมือนรถขยะ ไม่มีใครทิ้งขยะอ๋อ รถขยะหรือเปล่าแก้ว ไม่มีใครทิ้งขยะ
รอบนี้รอบใครนะ แก้วกับพี่นาก็ทิ้งแล้ว ต้องบอกพี่นา
บอสเขาล้มกันแล้วบอส ทางยุทธหักถีกันแล้วบอส
ปวด ปวดหลัง
ตายเลย
อ้วนอ้วนลุกเก็บตังค์หน่อยเร็ว
เก็บได้ป่ะฟ้าเก็บได้ป่ะ มีอะไรบ้าง
น้องเขาจ่าย แต่แรกขา 400 โอ้ยตายแล้วนั่นไม่นั่น กูไปยกล้อกันอยู่ ไก่ไม่พ้น
โอเค
พูดได้ค่ะ
<laughs> ลูกค้าเกรงหมดแล้ว
ลูกค้ากระซิบกันส่งซิกกันน่ะ
<laughs> คุยกันได้คุยกันได้ไม่มีปัญหา
พี่นาตอนเย็นไปกินยาคลายเส้นนะ
กินทำไม
เอาพอตกค่ำมาปวดเมื่อยตัวทำไงเอา เออใช่ ไม่ถ้ามันใช้แรงมากอะพอตกค่ำมามันจะปวดตัว ใช่
เดี๋ยวเด้อเก็บไปถอนฟันก่อน
ตอนนี้เจ็บไหม
มีนาทนจะตายพวกแกไม่
พี่เก่ง เจ็บเหรอ
เจ็บเจ็บตอน วันนั้นเจ็บข้างเดียววันนี้เจ็บท้องแล้ว
มีเรื่องเดียวนี่แหละมือ
ไม่ อะไรอะ เจ็บแค่ตอนท้องเออใช่
มีนาทนจะตาย
ของแก้วเจ็บนะมัน
มีนาท้ออยู่เรื่องเดียวคือมือยุ่ย
ด้านล่างอ่ะ เจ็บมาก มันจะแตกออกมา อย่างนี้
พอเล็บกดแล้วหนังมัน
อ่ะข้างนี้เจ็บแล้ว
ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ เล็บกดแล้วหนังมันขึ้น
เธอจะเข้า
กล้องชัดไหม
ชัดค่ะ
ลุ้น นิ่ง
ลูกค้ายังหายใจอยู่หรือเปล่า
<laughs>
ยังหายใจอยู่
คุยกันได้ค่ะคุยกันได้ มันจะได้ไม่เจ็บ
ตัวแข็งมาก
มันจะได้ไม่เจ็บคุยกันเลย
กระดิกได้แต่ตา
หนองไหมบอส
เห็นบอสแคสนี่คันข้างๆเพชรเลยอะ
ไม่
อืม กินลาบแล้วเหรอ
ใช่ หลับนี่คือยังไง
ลาบก็คือเป็นหนองอยู่เกือบเดือนนะคะ
โอ้ แล้วก็โดนแง่ว
มาแล้ว
ที่บาปนะแค่เอง
อะไรมาเลือด
ความเจ็บ
มันเจ็บ
เราคุยกันได้นะ
ว้า
เจ็บ
ที่ลูกค้าพี่ฟ้าแงะอะ วันนั้นนั่น
อันนี้เลือดไม่ค่อยมี
นั่งเฉยมากเลย
แกเจ็บไหมเนี่ยแต่แก
แกโทน
ออกแล้วค่ะ เบิร์ดเหลว
ข้างนั้นเยอะกว่าข้างนี้
น่ารัก
เหมือนขาหดไปเรื่อยๆ
เสียงรถขยะเสียงรถขยะ
เสียงรถขยะ ที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่
ฝั่งนู้น เสียง
ถ้ารถ power buy จะดังขนาดนี้นะ
ปกติเขาไม่เคยวิ่งรถเปล่าอะ
<laughs>
พอวิ่งรถเปล่าแล้วดังแบบนี้
หมดแล้ว
ดูผ่านกล้อง
เห็นไหมเห็นชัดไหม
เห็นชัดเลยถ้าดูผ่านกล้อง มันโนว่าดู YouTube อยู่ดูคนอื่น
ดูไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สด
ดู เดียวไม่ได้ ดูเดียว หมดขึ้นมา
นิดนึงนะคะ นั่งกันเงียบกิ๊บ
บรรยากาศแบบอึมครึม
เราเปิดเพลงกันดีกว่าไหม
<laughs> พาลูกค้าเสี่ยวไปด้วย
เปล่าลูกค้าหัวเราะอยู่เมื่อกี้
ร้อนเหรอคะเหงื่อไหลเลย
<laughs> ตรงนี้นิดนึง
ยี่ห้ออะไรอะถุงมือ
ส่งบินดีกว่า
ทำไม
นั่งอยาก
ซื้อเผื่อโตอ่ะ
ไปไหน คนนอน
วันนี้เรายังไม่ได้รบกันที
ไม่ต้องลบเพิ่ม ให้พี่พักสักวันเถอะ วันไหนพี่จะนอนผวา
ห้องอะไรอ่ะ
รอบก่อนนู้นเลือดไหม
ปกติก็เลือดใช่ไหม
ค่ะ
เลือดใช่ไหมปกติ
เลือด
เลือดออกไหม
เลือกออกไหม
อ๋อออกฮะ
อ่า ถ้ารอบนี้จะออกอีกก็ไม่ผิดปกตินะ
ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
<laughs>
ยัง
นิดนึง แก้มเห็นไหม
อืม มันก็ไหน
พักแป๊บปั๊บ
โอเคไหมโล่งกว่าเดิมเนาะ
คนไม่เจ็บกับก้อนใหญ่กว่าคนเจ็บอีก พี่เขาว่า คนใหญ่
ลูกค้าลูกค้าจะหายแต่ช่างอาจจะเจ็บตาแทน
มือกล้องก็เยอะเยอะ
อยากมุดเข้าไปในซอกนั้นด้วยซ้ำนะ
อ่ะเดี๋ยว ตาบอสก็ บทบทดี โม
ใช่
พี่นิง
พี่เก่ง
พอเล็บพี่หนึ่ง
พี่เก่งยิ้มแบบมีความสุข
ตรงนี้เจ็บไหมคะ
ไม่อะ
นิดนึงนะ ตรงนี้นิดนึงนะ ตรงนี้ออกก็เกลี้ยงแล้วค่ะ
ไฟเขา
อืม
ไอ้นู้นด้วยไอ้บัส
ถ้า ถ้าจะใกล้ขนาดนั้น
บัสให้พี่บีด้วยสิ
อันนี้ก็มักต่อยแห้งอยู่ดอก
มักก้อยแห้งเลยแหละ แล้วเด้เลยดู
มันลวงหาอีหยังแล้วนี่
นี่มาจังฟัน ตั้งเยอะว่ะ
อืม
อันนี้โล่งแล้ว
ลงเลยโลกจิตไม่มีเลย
นี่ไม่มีก้อนแล้ว โอเคไหม โอเคนะคะ
มีเลือดไหมคะบอส
ไม่มีค่ะ ลูกค้าจะเอาเลือดหรือไม่เลือดคะ
มันใช่เหรอคะ มันมาถึงร้านเราหรือเปล่า
จริงเหรอ
มันไม่ถึงนะ
อ่า
อย่างนั้นเดี๋ยวขอกรีดอีกทีได้ไหม
หน้าที่เลือดเป็นหน้าที่เราเองดีกว่า
โอเค เดี๋ยวแก้วตะไบทรงแล้วก็ใส่ยาให้ลูกค้าด้วย โอเค เรียบร้อยค่ะ